เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกล้าท้ารวยสัญจรครับ ช่วงแรกเราคุยกับดีเจบ่าวนนท์สังไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมีแนวความคิด อยากให้เกษตรกรเนี่ยใช้สินค้าด้านเกษตรไร้สารพิษครับ ช่วงนี้เราจะมาคุยกันต่อครับว่าดีเจบ่าวนนท์สังหรือพ่ออสกลของเราเนี่ยนะครับเจ้าของสถานีวิทยุนะครับ 105.75 เมกะเฮิรตซ์บ้านโนนสว่างเนี่ยนะครับมีแนวความคิดอย่างไรจะให้ ทีมงานหรือเกษตรกรของเราเนี่ยรวยทะลุรากหญ้ามาคุยกันต่อครับดีเจครับ
ครับ ครับผม
การทำงานนะครับในเมื่อเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับในการทำงานของเราเนี่ยนะครับเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่าย มีแนวความคิดอย่างไรที่จะกระจายสินค้าออกไปให้ถึงรากหญ้าฮะ
ระบบกระจายสินค้าของผมนะพอผมเริ่มแล้วล่ะคือ91เริ่มแล้ว
ครับ
สิ่งที่ผมจะเดินต่อไปก็คือต้องมีสมาชิก
ครับ
ให้เพียงพอแต่
มีสมาชิกตัวแทนจำหน่าย
ถูกต้องต
ครับผมั
วแทนจำหน่ายจากเราไป
ครับ
เราก็จะให้แนะนำกันต่อๆไป
ครับ
ครับในราคาสมาชิก
ฮะ
แต่ส่วนราคาขายปลีกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ส่วนมากผมก็จะดำเนินการในรูปแบบราคาสมาชิก
ครับ
แนะนำกันไปเรื่อยๆจากเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไป
ฮะ ครับ
แล้วก็จัดประชุมหรือมีที่ไหนที่เขาบอกว่ามาช่วยหน่อย
ครับ
เราก็จะลงไปสู่จุดระบบนั้นแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ
ฮะ ครับ
จนกว่าความพอใจของเรา
คือ concept ก็คือจากศูนย์กลางตีวงกว้างออกไป
ถูกต้อง ตีไปเรื่อยๆ
วงออกไปเรื่อยๆเหมือนใยแมงมุมโอ้โหนี่
ขอบใครครับผม ถูกต้อง
concept นี่ไม่ใช่ธรรมดาเขาเรียกเครือข่ายนะเนี่ย
ที่จริง
จากจุดเล็กๆขยายวงออกไปโยงใยไปเรื่อยๆทั่วภูมิภาคโอ้โหนี่แนวความคิดไม่ใช่ธรรมดา
ถูกต้อง ครับผม นี่คือระบบที่ผมวางเอาไว้แล้วครับ
ครับ
จริงๆแล้วสถานีผมมันเป็นจุดศูนย์กลางพอสมควรระหว่างขอนแก่น
ฮะ ครับ
จังหวัดเลย
ครับ
จังหวัด ชัยภูมิ
ครับ
3-4 จังหวัดมันจะเป็นจุดมุมพอดี
อันนี้ก็คือดีเจบ่าวนนท์สังหรือพ่อสกุลเนี่ยมีแนวร่วม
ครับผมมีแนวร่วม
เขาเรียกต้องหาแนวร่วมก่อน
ครับผม
นะครับ
ก็จะมีแนวร่วมอยู่ระหว่าง3 หรือ 4 จังหวัด
ฮะ
ครับที่ผมกระจายเสียงออกไป
ครับ
แต่กระจายเสียงแล้วยังไม่พอนะยังไม่พอใจตัวเราก็ต้องลงเข้าไปสู่ระบบ
ฮะ อ๋อลงไประบบด้วย
รากหญ้าด้วย เราต้องมีคนของเราอยู่ในรากหญ้าด้วยไม่ใช่ว่านั่งพูดอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ ฮะ ตอนนี้ก็คือเรามีสื่อทั้งพื้นดิน
ครับผม
มีสื่อทั้งอากาศ
ถูกต้อง
อากาศเนี่ยเราใช้เสียง
ถูกต้อง
นะครับอากาศอีกตัวหนึ่งใช้สื่อทีวีอย่างที่เรา ไอ้นิวเคซีไลฟ์เนี่ย
ถูกต้อง
จัดให้แบบเนี้ยรายการกล้าท้ารวยแบบเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับออกสื่อด้วยเป็นยังไงฮะ
ครับผม นี่ความพอใจตัวนี้
ผอ. ว่าผอ.สกลว่าเป็นไงฮะ
พอใจมากครับออกสื่อทางทีวีนี่นะอย่างน้อยคนก็รู้มาก
ได้เห็นภาพ
ถูกต้องเห็นภาพด้วยเห็นหน้าเห็นตาด้วย
ได้เห็นหน้าเห็นตา นอกจากฟังเสียงอย่างเดียวหล่อๆแล้ว
ว่าท่าทางเป็นยังไงน่าเชื่อถือได้ไหม
ครับ
อย่างเงี้ยลูกสมาชิกพอจะเชื่อถือได้ไหมเขาเห็นภาพเราใช่ไหมความเชื่อมั่นมันเกิดคนเรานี่พูดเฉยๆผมเนี่ยขายเสียงมานานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็พออยู่ได้
ครับ
แต่พอมาขายหน้าตาดูอีกสักหน่อย
ครับ
มันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นแต่ผมมั่นใจว่าพี่น้องสมาชิกก็คงจะสนับสนุน
ครับ ครับ
ในความเชื่อมั่นในสินค้าที่เรานำเสนอใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้เก่งคนเดียวไม่ได้แน่นอน
ครับ ครับ
ต้องมีเพื่อนร่วมงานเพื่อนสมาชิก
ร่วมกัน กับอย่างนี้ฮะโครงการฟาสแท็ก127 100,000บวกบวกบวกเป็นยังไงฮะโครงการนี้
ผมคิดว่าผมจะเอาให้ได้
ครับ
ตัวนี้เพราะว่าใครก็อยากเรียนรัดใช่ไหม
ครับ
โอ้เงินแสนเนี่ย
3 เดือนแสนบวกบวกบวก
ใครจะไม่เอา
ครับ
ผมก็เอา ผมก็จะไปแนะนำสมาชิกรีบหาเกาะกลุ่มให้ได้เลย
ครับ
ก็จะวางแผนต้องมีการวางแผนแล้วล่ะเพราะว่าจะทำยังไงถึงจะได้เงินเหล่านี้มา
ฮะ ครับ ครับ
ทุกคนอยากได้เงินแต่ถ้าไม่มีการวางแผนไม่ได้
ครับ เพราะเรามีที่ปรึกษาที่ดี
เรามีที่ปรึกษาที่ดีอย่างคุณน้อย
นะ อ้าวเรามาถึงตรงนี้ฮะที่ปรึกษาที่ดีโยนมาที่ครูน้อยก่อน
อย่างทีมงาน คุณน้อยนี่
นะครับเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับโครงการฟาสแท็ก3
โอเค ถูกต้อง
เดือนแสนบวกบวกบวกเป็นไงฮะคุณน้อยที่จะช่วยดีเจบ่าว
ก็วันนี้นะคะจากที่มีกระแส
ครับ
มหาชนนะคะที่มาร่วมงานกับเราหลายร้อยคนนะคะ
ครับ
ครับผม
ดีเจบ่าวโนนสังวันนี้
ครับผมครับผม
แล้วเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์โครงการ Fast Track 127 ไปนะคะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าผู้ที่เข้ามาร่วมงานประชุมในวันนี้นะคะ
ฮะ
สมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท New KC Life เนี่ยแทบทุกคนเลยนะคะ
โอ้
อ๋
วันนี้
ขอบคุณขอบคุณ
แล้วก็
อ
ขอบคุณ
สนใจในโครงการ Fast Track 127 ของเราเพราะอะไรคะ
ครับ อืม
คนเราทุกคนเนี่ยทำงานทุกวันนี้เพื่ออะไรคะเพราะอยากได้เงิน
เพื่อเงิน
ถูกต้องครับผม
นะคะ เราถามว่าใครอยากได้เงินบ้าง ทุกคนตอบว่าอยากได้เงิน
ครับ
ถามว่าอยากรวยไหมทุกคนก็อยากรวยเพราะฉะนั้นโครงการ
ครับ ฮะ
Fast Track ของเรานะคะ
ครับ
ก็คือเป็นโครงการที่ง่าย ๆนะคะ สมัครเป็นสมาชิกก็ฟรี เสร็จแล้วแค่ซื้อสินค้าไปกินไปใช้แค่
อืม
500 คะแนนนะคะ ก็คือสินค้าแค่ 5 ชิ้น ก็สามารถเข้าสู่ระบบโครงการ
ครับ
Fast Track 127 ได้
ฮะ
แล้วก็แนะนำอย่างน้อยๆนะคะ แค่ 2 คนแค่นั้นเองค่ะให้เขาซื้อกินซื้อใช้
สองคนให้ซื้อเหมือนเรา
500 คะแนนนะคะหรือว่า
ครับ
5 กล่องเหมือนกันกับเรา
ไอ้ 500คะแนนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่คุณน้อยประมาณ
โอ้ยไม่เกิน 4,000 บาทค่ะแค่ 3,750
เอาอย่างนี้เขาต้องซื้อกินอยู่แล้ว ไอ้
ป
ปุ๋ยอะไรต่างๆเขาซื้ออยู่แล้ว
กติทุกวันนี้นะคะคนเราก็ต้องซื้อกินซื้อใช้
อืม ครับ
นะคะ ปุ๋ยยาก็ต้องซื้ออาหารเสริมสุขภาพก็ต้องซื้อ
ซื้ออยู่ดี อืม ครับ
สบู่ก็ต้องซื้อ แต่เราวันนี้นะคะ เราแค่เปลี่ยนที่ซื้อแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
ปกติเราไปซื้อร้านยี่ปัวซาปัวนะคะข้างบ้าน
ครับ ครับ
หรือไปซื้อห้างสรรพสินค้าของชาวต่างประเทศที่มากอบโกยเงินที่ประเทศไทยเรา
ครับ อืม
วันนี้แค่เราเปลี่ยนมาซื้อบริษัทของเรานะคะ วันนี้บริษัทนิวเค
มาซื้อสินค้าที่บริษัทเรา
ซีไลท์นะคะเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนิวเคซีไลท์
มีแคซีไลท์ ครับ อืม ครับ
วันนี้นะคะเราลงทุนนะคะ ไปจ้าง INTV นะคะ ออกอากาศให้เราเนี่ยทุกวัน
อืม
ทั้งวันนะคะ
ครับ
ลงทุนเดือนหนึ่งเนี่ย6 ล้าน 7 ล้าน
ครับ
แล้วมูลค่าที่บริษัทลงทุนให้เรานะคะ ประมาณ 40-50 ล้าน
ต่อปี
นะคะ ต่อปี
ครับ
ตรงนี้นะคะสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมดเลย คุณพูดไม่เก่งเป็นคุณพูดไม่เก่งนะคะคุณก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของบริษัท
ครับ
New KC Life ได้นะคะ
ครับ
โครงการ Fast Track 127 นะคะ เป็นโครงการที่ง่ายๆนะคะ ลงทุนแค่ 3,750 บาทนะคะซื้อสินค้าไปกินแค่
ครับ
5 กล่อง
5 กล่อง
แนะนำคน 2 คนนะคะ ทุกคนทำเหมือนกัน ซื้อกินซื้อใช้เหมือนกัน1 เดือนนะคะคืนทุนนะคะที่ลงทุนทุนไป
ครับ ฮะ
3,750 บาท
ฮะหรือคิวอะไรนะคิวนาโน5
ได้เงินคืน
ขวด
ถูกต้อง แค่นั้นเองเป็นอะไรที่ง่าย
อืม
ๆนะคะ
ครับ
วันนี้เกษตรกรนะคะให้ความสนใจในเรื่องของ นิวเคนาโนอาหารเสริมพืชอินทรีย์แล้วก็ให้ความสนใจ
ครับ
คิวสตาร์นะคะ
ครับ สารจำกัดวัชพืช
สาร จำกัด
อืม
กำจัดวัชพืชอินทรีย์นะคะเพราะว่าอย่างอาหารเสริมพืชอินทรีย์
ครับ
หรือว่าสารกำจัดวัชพืชนะคะ
ครับ
เป็นสารที่สามารถที่จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ย ปลอดภัยจากพิษภัยจากสารเคมีอะไร
ไร้สารพิษ
ใช่ใช่
อืม
ต่างๆ
ใช่
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ดีเจบ่าวนนท์สังได้พูดไปนะคะ คนเรานะคะหาเงินมาทั้งชีวิตนะคะ เก็บเงินได้เป็นแสนแสนว่างั้นเถอะ แต่พออายุมากขึ้นร่างกายอ่อนแอลงนะคะ เงินที่ฝากไว้ในธนาคารนะคะ
ครับ
ที่อุตส่าห์เก็บออมไว้ ต้องถอนออกมาเป็นค่ารักษาเนื้อรักษาตัวเป็นค่ารักษา
ถูกต้องครับ
ครับ
โรคเพราะว่าเวลามันมานี่มันไม่ได้มาโรคเดียวใช่ไหมคะดีเจ
ครับ ถูกต้องถูกต้องมันตามมาหลายหลายหลายโลกอ่ะ
โอ้มันมาเป็นขบวนเลยค่ะ มัน
เออ
ฮะ
มาหลายโรคนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะช่วยลด
นั่นแหละครับผมครับ
การใช้สารพิษสารเคมี
ครับ
แล้วผลิตผลของท่านนะคะ ที่ได้จากการใช้อาหารเสริมพืชอินทรีย์ของเรา ก็จะทำให้ผลผลิตของท่านน่ะมีมูลค่ามีราคาที่สูงขึ้น
ฮะ
แล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้า
ครับ ของลูกค้าของตลาด
ของตลาดทั่วไป
เรากินเองเรารับประทานเองเรายังกล้าเด็ดกินแต่ธรรมดาเราฉีดเคมีแล้วเราไม่กินนะ
นะคะ ปกตินะคะ
เราอาจจะให้คนอื่นกิน
ปกตินะคะคนที่ปลูกพริกปลูกผักปลูกแตงนะคะ
อืม ครับ
จะปลูกขายอย่างเดียวจะไม่กล้าซื้อกินแต่ถ้ามาใช้นิวเคนาโนของเรานะคะ
ไม่กิน ผมเคยถาม
ฉีดวันนี้เก็บกินวันนี้ก็ได้นะคะคุณนะ
ครับ กินได้เลย นะฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากเราจะ ลดละเลิกการใช้สารเคมีแล้วนะคะ ปลอดภัยจากตัวเราเองแล้วยังได้คนอื่นที่ซื้อไปกินยังได้อานิสงส์นะคะจากการที่
ฮะ ครับอ่า ครับ
ได้รับประทาน พืชผักที่ปลอดจากสารพิษสารเคมี
พืชผักไร้สารพิษมาถึงตรงนี้ฮะ บ่าวนนสังครับ
ครับผม
เปิดตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับ ปัจจุบันก็เป็นสมบูรณ์แล้วเตรียมขยายสายงานแล้ว
ครับ
มีอะไรฝากท่าน ผู้ชมหรือผู้บริโภคที่รู้จักบ้านโนนสว่าง หรือตำบลอำเภอโนนสังนะครับ แล้วก็ใกล้เคียง
ครับผม
นะครับ จากคลื่นสถานีวิทยุของเราเนี่ยครับเชิญเลยครับ
ครับ ที่จริง วันนี้เนาะ <coughs> ขอบคุณมากๆด้วยที่สมาชิกมาให้ มาสนับสนุนด้วย <coughs> เนื่องจากว่าผมกระจายเสียงออกไปใช่ไหม
ครับ
ผมกะอยู่แล้วว่าต้องจะทำให้ได้สำหรับ การ ปลอดสารพิษสิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือการปลอดสารพิษนี่แหละ
ครับ
ผมวางแผนไว้ทุกอย่างครับตรงนี้ฝากไปถึงสมาชิกด้วยถ้าพี่น้องสนใจอย่าลืมบ่าวนนสังวิทยุเกษตรมหาชนคนรักหญ้า FM 105.75 โดยตามหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหม
ครับ
อยู่ตรงนั้นละจดเอาไว้เลยพี่น้อง
ครับ
ถ้าเป็นยังไง
สนใจชอบใจสินค้าโทรเบอร์มาตามนี้
สนใจชอบใจสินค้า มาตามนี้เลย
นะครับ อำเภอใกล้เคียง
กับอำเภอใกล้เคียง
นะครับ โอเค
ของจังหวัดหนองบัวลำพูไม่ว่าขอนแก่นภูเวียงชัยภูมิเมืองเลย
ครับผม ครับ
ครับได้เลยครับ
ครับนี่
ผมจะ ให้คำตอบพี่น้องว่าจะทำยังไง
ครับผม นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงจากดีเจบ่าวนนสังฮะเจ้าของสถานีวิทยุ
ครับ
105.75 เมกะเฮิรตซ์คลื่นมหาชนคนรากหญ้าครับครับเวลาเราก็หมดลงฮะสำหรับรายการกล้าท้ารวยสัญจรวันนี้พาทุกท่านมาที่นี่นะครับเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกจังหวัดให้ครบ 76 จังหวัดครับสำหรับวันนี้เวลาหมดนะครับเราขอลาทุกท่านไปก่อนพร้อมทีมงานพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่ในวันเวลาถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นิวเคซีไลฟ์
ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวดีๆกับงานมหกรรมรวยทะลุรากหญ้าที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเรียกว่าประชาชนชาว บ้านธรรมดาแล้วก็ระดับรากหญ้าจริงๆนะครับที่เข้ามาร่วมงานกับ New KC Life และพร้อมที่จะขับเคลื่อนและก็เข้ามาเป็นสมาชิกกับ New KC Life เพื่อประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงง่ายๆแบบนี้นะครับครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการกล้าท้ารวยก็หมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ